สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดียวของมันต้องมี ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์นี้มี สาม อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี ละสองคู่ รวมแล้วก็มีทั้งหมดแค่ หก คู่ นะวันนี้ฟุตบอลเยอะนะครับ อี พี สาม สอง คู่ครับ แอตมาดริดกับบาเลนเซีย ลองกับอองเช่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแอตมาดริดกับบาเลนเซีย ศึกลาลิกาสเปน แข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาให้แอตมาดริดต่อที่ลูกลบห้า แอตมาดริดกับบาเลนเซียจะว่าไปแล้วเนี่ยชื่อชั้นทีมเนี่ยแอตมาดริดดูดีกว่าใหญ่กว่าเหนือกว่า แต่บาเลนเซียก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็เป็นทีมระดับ ถ้าเป็นเกรดก็อารมณ์จะประมาณสักเอ่อ บีบวกประมาณนั้น ถ้ามองกันตาม คาดการณ์เหมือนถ้าเจอกันในตารางเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณแอตมาดริดอยู่กลุ่มนำบาเลนเซียอยู่ทั้งกลางตารางอะไรประมาณนี้ แต่ในตอนนี้ในความเป็นจริง แอตมาดริดคือทีมอันดับที่สามของตารางครับ อันดับที่สามของตาราง และนั่นคือเป้าหมายของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ก็คืออยู่อันดับที่สาม เก็บไว้ให้มั่นนะ เก็บไว้ให้มั่นยึดไว้ให้ได้ ในขณะที่บาเลนเซียเป็นทีมโซนหนีการตกชั้นครับ เป็นทีมอันดับที่สิบเจ็ดครับ ยังสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นแบบเต็มตัวนะสำหรับไอ้ขาไอ้ขาเข้าใหญ่ เพราะนั้นวันนี้เลยกลายเป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดทีมกลุ่มนำกับบาเลนเซียทีมกลุ่มท้ายตารางนะ ราคาเปิดมาลูกลบห้าก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพง เพราะราคาหนึ่งลูกกับที่อย่างแอตมาดริดก็เอาแน่นอนไม่ได้ นะ ซึ่งจริงแล้วเป็นทีมประเภทตีหัวเข้าบ้านเก่งเขาด้วย คือเบียดชนะก็บ่อย นานๆจะยิงขาดนะ ผลงาน ห้า เกมหลังสุด ของแอตมาดริด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าสกอร์ยอดฮิตของแอตมาดริดคือ หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าเกมไหนทะลุได้ก็ทะลุแต่ก็มีมาไม่บ่อยหรอก แต่ถึงกระนั้น ในแง่การลงทุนของแอตมาดริด ถือว่ากำไรดีเหลือเกิน บวกมา ห้า เกมติด บวกมา ห้า เกมติด แต่ ห้า เกมที่ว่านั้น ไม่มีเกมไหนที่แอตมาดริดต่อแพงเท่าเกมนี้เลยนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งควบลูกก็เต็มที่แล้ว แต่วันนี้หนึ่งลูกลบห้า อืม เข้าใจเลยว่าทำไมต้องตกในลบห้า เพราะว่าต่อแพงกว่า ปกตินั่นเอง แต่เอาละพื้นฐานดี ผลงานดี การลงทุนดี กำไรยืน กินหรูอยู่สบายนะนั่ง เอ็ม เค นั่งเหล่าได้ นี่คือทีมเจ้าบ้านแอตมาดริด ส่วนบาเลนเซียครับทีมโซนท้ายตารางกำลังลุ้นหนีการตกชั้น ผลงานห้าเกมหลังสุดครับก็ ชนะสองแพ้สาม นะก็บรรยากาศของทีมดิ้นรนก็จะประมาณนี้ นะคงไม่ smooth เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นหรอก นะแต่ก็ยังพอมีโอกาส อยู่ต่ออยู่รอดได้ก็ว่ากันไป ในแง่การลงทุน กำไรมาสองเกมครึ่งขาดทุนสองเกมห่างล้มกบหนี้แล้วก็ได้กำไรนิดนึง ไม่ถึงขั้นเข้าเนื้อก็ดีแล้ว นะอย่างน้อยก็ยังพอได้ มามุ่งมาม่าติดมือกลับบ้านไปกินได้ เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานเนี่ยแอตมาดริดดูดีกว่าทั้งอันดับและคะแนนในตาราง การลงเป็นเจ้าบ้าน ผลงานห้าเกมหลังการลงทุนเป็นแอตมาดริดดูดีกว่าหมด สถิติการเจอกันห้าครั้งหลังแอตมาดริดชนะสี่เสมอหนึ่งก็ดีกว่าเช่นเดียวกัน เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานของเกมคู่นี้ยกให้กับนมตาหมีแอตมาดริด ส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดาห้าเจ้าท็อป เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ยืนอยู่กับแอตมาดริดปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นสามลดลงสองก็ไม่น่ามีนัยยะอะไรสำคัญ ช่องทีมเยือนบาเลนเซียปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดครับสำหรับบอลหนีการตกชั้น พูเลือกแอตมาดริด แฮนดิแคปราคาลูกลมห้าเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับฟ้าฝั่งบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน ในขณะที่ช่องบอลรองปรับเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่งเพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อใจแอตมาดริด บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่แอตมาดริดดูดีกว่า ก็ต้องวางใส่ต่อแอตมาดริดแล้วสิครับ จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งของ อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้วางใส่ต่อแอตมาดริด คู่ที่สอง เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปรองกับอองเช่ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนตีสาม รองต่อลูกครึ่งควบสองลบสิบ รองเป็นทีมอันดับที่สามของตาราง แต่รอง มีลุ้นแย่งอันดับที่สองได้ เพราะคะแนนรองกับคะแนนอันดับที่สองอย่างมาเซห่างกันแค่สองแต้ม โอกาสพลิกผันกับตาลปัตรมี และแน่นอนอันดับที่สามย่อมสู้อันดับที่สองไม่ได้เพราะอันดับที่สองมันเป็นรองแชมป์ และก็เป็นการยื้อแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยตรงซึ่งแน่นอน นั่นคือกองเงินมหาศาลนะการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปรอบลึกๆหรอกแค่รอบต้นๆนี้ก็เป็นเม็ดเงินแบบกอบโกยแล้วอะ แน่นอน ทีมอย่างรอง การได้ไปแบบนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สโมสรนะ ส่วนอองเช่ ฤดูกาลนี้คงต้องโบกมือบ๊ายบายลีกเอิงแล้วแหละ ดูท่าทางแล้วไม่ไหวจริงๆ พวกเขามีเพียงแค่สิบคะแนน สิบคะแนนเท่านั้น น้อยกว่าลองมวยสิบคะแนนอะลองมวยมียี่สิบพวกเขามีสิบ ทั้งที่ลองมวยเนี่ยก็ตกชั้นเหมือนกันนะ แต่ยังมีแต้มมากกว่าอองเช่สิบคะแนนอะ แย่มาก อองเช่นี่แย่มากผลงานนี่สะดุดแพ้รัวๆจริงๆไม่แปลกหรอกครับที่วันนี้ราคาจะเปิดให้ลอง ลองไม่ใช่ทีมที่ยิงใครเยอะนะ แต่วันนี้ราคาไปลูกครึ่งคมสองล้มสิบอ่ะ ขนาดนั้นอ่ะจริงๆลองเนี่ยเป็นประเภททีมเล่นเน้นผลด้วยซ้ำ ผลงานห้าเกมหลังสุดของลองปรากฏว่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง นะผลงานก็กลางๆนะจริงๆแล้วอ่ะชนะได้แค่สองจากห้าเกมก็ไม่ได้หรูหราอะไร นะยังเป็นทีมอันดับที่สามได้ก็เก่งแล้วยังเป็นทีมที่ลุ้นแย่งอันดับที่สองได้ก็เก่งแล้ว นะสำหรับลอง ล่าสุดนี้บุกไปกด ทีมอ่อนกว่าจากแกววุ้น สี่ศูนย์ ในแง่การทุนกำไรสองเกมขาดทุนสองเกมครึ่งห่างลบกับมี่แล้วยืนในลบนะ ยืนในลบนะครับรองอ่ะ ส่วนอองเช่ทีมมวยของตาราง ผลงานห้าเกมหลังทุนเสมอหนึ่งแพ้สี่ ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะในแง่การทุนก็ขาดทุนติดต่อเนื่อง ต่อเนื่อง นะเล่นนอกบ้านในบ้านก็พร้อมจะแพ้ได้ตลอดเวลาครับสำหรับอองเช่ อ่าไม่รู้ว่าถอดใจหรือยังนะมีสิบคะแนนเนี่ย อ่านี่คือพื้นฐานแน่นอนครับ แม้โดยรวมอย่างที่บอกว่าลองมันไม่ได้ดูดีเลยในผลงานห้าเกมกับการลงทุนน่ะ แต่พออยู่กับอองเช่มันดูดีกว่า ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ เป็นงั้นไป ผลงานห้าเกมหลังสุดลองชนะสองครั้งอองเช่ชนะหนึ่งส่วนกันสอง ก็สถิติการเจอกันก็ไม่ได้ถึงกับข่มเข่มอะไรกันมากมายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถล่มกันขาดด้วย แต่อย่างไรก็ตามพอดูในองค์รวมแล้วข้อมูลพื้นฐานก็ยังต้องยกให้รองลุยเจ้าบ้าน ดูน่าติดตามดูน่าติดตามน่าเชื่อถือมากกว่าว่างั้นเถอะ ส่องพูดูแฮนดิแคปบรรดาห้าเจ้าท็อป วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับเรื่องที่จะเชื่อใจรองเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอก็เพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่งแต่ก็เรทสิบกว่าทั้งนั้น เพราะนั้นพูนี้ ลองมาแน่นอน แฮนดิแคปแพงเหลือเกินลูกครึ่งก้มสองแต่เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับฟ้าฝั่งบอลต่อเจ้าบ้าน เชื่อว่ากินได้ทำได้มาได้ ในขณะที่บอลรองปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายไม่รอดอองเช่ แม้จะรองในราคาที่แพงแต่ก็ไม่น่ารอด เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับรองเจ้าบ้าน จะชนะได้พร้อมกินแฮนดิแคป บวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อรอง นะ ให้ลองไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดยอดสิบดาวนะ เดี๋ยวพูดแล้วงงต่อรองนั่นแหละต่อรองนะเป็นตัวสิบดาว ตัวที่สองของ อี พี สาม ของค่ำคืนวันเสาร์ เพราะนั้นวันนี้ อี พี สาม มีสองคู่ คู่แรกคือแอตมาดริดกับบาเลนเซีย คู่ที่สองคือลองกับอองเช่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็รบกวนไปติดตามด้วย ส่วน อี พี สาม นี้แค่นี้ครับ